วันนี้มาตามมันนี่อีกแล้ว มันนี่ทำลายลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมันนี่ค่ะเหนื่อยไหมคะ อันนี้มากลางทุ่งนาอีกแล้วโหดูอาการหอบ อาการหอบแบบว่าเหนื่อยมากวิ่งตามแม่เหรอลูก หันหน้ามาหน่อยดิ จะไปละ กินหญ้าหน่อย กินหญ้าหน่อยกินหญ้าหน่อย มันนี่กินหญ้าหน่อย โอ้โหหอบขนาดนี้ เดินหอบแดกครับ ป่วยเหรอคะกินหญ้าน่ะ ป่วยเหรอ ทำอะไร ไปโน่นละทุ่งนา อันแตกระแหง ไปอีกแล้ว พลางตัว พลางตัวแล้ว เอ้า เป็นไร หาอะไร ไปเราจะเดินกันแล้วเราจะเดินกันแล้ว นั่นนี่เร็ว มา <laughs> ดูลิ้นเหมือนเดินไกลมาก เหนื่อยเหรอ อ๋อเหนื่อยนี่ว่ะ วันนี้ไม่ได้กินน้ำเลยมั้งเนี่ยลูกอะ ลงไปกินน้ำไหม กินน้ำในคูปะ กินน้ำในคูปะ ไปกินน้ำในคู อือหือ สีเหมือนดินเลย โอ้นี่อาการเหนื่อยมากไปไหน